สวัสดีค่ะวันนี้นะคะซินก็จะมาทำ 24 ชั่วโมงนะคะ CR พี่ฟิล์มน้องฟิล Happy Channel นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากทำก็ทำกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็6:10นะคะซินก็เพิ่งตื่นนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ7โมงตรงนะคะรถซินก็ยังไม่มารับนะคะรถก็จะ late ประมาณ 1-2 นาทีนะคะ โอเค เดี๋ยวรถมาเดี๋ยวซินจะบอกอีกทีนึงนะคะ โอเค ตอนนี้รู้สึกว่ามาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็เวลา7:45ถึงโรงเรียนนะคะซินก็กำลังเดินไปนะคะซินก็บอกเพื่อนมารับ ก็ตอนนี้ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ
อีกประมาณ7:50นะคะซินก็จะเข้าแถวนะคะ
ตอนนี้นะคะก็กำลังไปเข้าแถวนะคะ เข้าแถวนะคะ ตอนนี้นะคะก็เรียนชั่วโมงที่1นะคะ วิชาวิทย์เพิ่มเติมนะคะ วิทย์เพิ่มเติมเรียน2ชั่วโมงเนาะ โอเค สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรียนชั่วโมงที่3นะคะ เรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ คณิตศาสตร์ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นชั่วโมงที่4ใช่ไหมแก
เพื่อนชั่วโมงที่4นะคะ เรียนนาฏศิลป์นะคะคุณครูไม่ให้เอาโทรศัพท์เข้าไปในห้องนะคะซินก็จะไม่ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆก็กำลังเตรียมของที่จะไปเรียนนะคะ มันอยู่ตรงนู่นไกลๆมันจะเป็นห้องกระจกตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ
ตอนนี้นะคะก็ไปโรงอาหารนะคะเดี๋ยวซินจะพาไปดูร้านประจำซินนะคะ นี่ไงคะร้านประจำใส่ของใส่จานใส่จาน
ใส่จานค่ะ
อันนี้กับไก่ค่ะ ต้นนะถ้าเป็นเงียบต้นนะไปโรงอาหารไม่มีที่นั่งนะคะ เราก็เลยจะไปนั่งนู่นนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะแล้วก็กำลังกินข้าวนะคะเพื่อนๆโซแฮนหน่อยค่ะ แล้วเวลาเที่ยงนะคะซินก็จะกินน้ำแล้วก็หันมาโต๊ะกับคุยกับเพื่อนนะคะ แล้วก็เปิดเพลงฟังสบายๆนะคะ เรียนวิชาที่1นะคะ วิชาสังคมศึกษานะคะ วิชาที่5นะคะซินพูดผิดเนาะเรียนเวลาเท่าไหร่ 11 12:50 นะคะ สวัสดีค่ะ เรียนชั่วโมงที่6นะคะ เป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ
มีเวร
คุณครูเข้ามาแล้วโอเค ก็ไปลาไปก่อนวันนี้นะ
อีกไหมคะเวรวันนี้ ยกมือขึ้นสูง
ตอนนี้นะคะก็เวลาเท่าไหร่แก ตอนนี้เวลาบ่ายสอง บ่ายสองครึ่ง นะคะ ชั่วโมงที่ 6 หมดไป เหลือชั่วโมงที่ 7 นะคะ เรียนชุมนุมนะคะ ตอนนี้ซิก็กำลังจะลงไปนะคะ
กับครีมมี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะ ชุมนุมพนักงานโรงเรียนนะคะซิก็เป็นส่วนหนึ่งใน ชุมนุมนะคะ โอเคก็เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงนะคะว่าตอนเลิกซิทำอะไรเดี๋ยวซิบอกเลยตอนนี้เลยว่าซิก็ต้องรอรถใช่ปะเออแล้วก็กลับบ้านถึงประมาณ5 โมงกว่า
ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ลานประดู่นะคะ เป็นที่พวกซินเล่นกันทุกวันนะคะ
ที่ว่างมากเลย ที่ว่างมากเลยนะคะเพราะว่าไม่ค่อยจะมีคนนะคะตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2:50แล้วนะคะบ่าย 2:51ตอนนี้นะคะก็ต่อไปซิก็จะไปเล่นลานธรรมซิจะเล่นสองที่นะคะตอนนี้ที่พักเที่ยงแล้วก็ตอนเลิกยังไม่ได้เรียนแล้วตอนลานธรรมก็จะเป็นที่ ประตูยังไม่เปิดเนาะก็จะเป็นลานธรรมประตูเปิดประมาณบ่าย 3กว่าๆบ่าย 3:20โอเคก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวขอตัวก่อน ลานธรรมก็คือเป็นพระไอแหละอะไรนะ เป็นพระอะไร เป็นพระอะไร ลานธรรมเป็นที่โรงเรียนเราเคารพนะคะ ก็เหมือนแบบว่าถ้ากลับบ้านนี้ต้องไหว้ตลอดแล้วก็มาโรงเรียนก็ต้องไหว้ตลอดใช่ค่ะเป็นศาลพระภูมิด้วยนะคะศาลพระภูมิปู่ย่าตายายใช่ศาลพระภูมิปู่ย่าตายาย เดี๋ยวถ้ารอรถเดี๋ยวจะอ่านอีกทีนึงนะคะ
ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเดินออกไปหน้าโรงเรียนนะคะ
ตอนนี้นะคะก็ กำลังจะไปใกล้ถึงลานธรรมแล้วนะคะ ก็ต้องข้ามถนนไปอีกเนาะ โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนตอนนี้นะคะซิมก็อยู่บนรถนะคะ ไม่ได้รถตู้นะคะ คือวันนี้แม่ซิมมารับนะคะ โอเค เดี๋ยวถ้าถึงบ้านเดี๋ยวซิมจะบอกอีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนซิมก็เพิ่งถึงบ้าน4:30เมื่อตะกี้เองนะคะ